สวัสดีครับ วันนี้ผม อยู่กับเกม ฟุตบอลนะครับ FIFA 2023 นะครับ ก็ฝึกเล่นกันอยู่นะครับ ก็ถ้ามัน ไม่ค่อยเก่งยังไงก็ <laughs> ขอประทานอภัยนะครับ ก็เดี๋ยวเรา play match เลยครับ ผมเลือกเป็นทีม เชลซีนะครับเชลซี นะครับ เพราะว่าปกติเกม
This is the night both sets of supporters have been waiting for.
แนว ฟุตบอลนี่ผมไม่ค่อยถนัดนะครับคือทุกเกมนะครับผมไม่ค่อย
Not long now till kick-off on match day one in the Champions League.
ถนัดนะครับแต่ ว่า พอดีก็อยากจะลองเล่น
Who will get off to a positive start with all 3 points?
ดูนะครับไม่รู้ว่าจะ
It's Milan.
ไหวแค่ไหน นะครับ
They take on Chelsea, and we're live on EA TV.
อันนี้น่าจะเป็นแนวแนะนำนู่นนี่นั่นนะครับ โอเค อันนี้สนามอะไรเอ่ย
Hello, everyone. Well, our venue today is a true football monument.
เราเป็นทีมเชลซีนะครับ
I'm talking, of course, about the San Siro.
พบกับ AC มิลานหรือเปล่า นะครับ
I'm Derek Ray, in position to bring you live match commentary, and my expert analyst, as always on these occasions, is Stuart Robson.
ก็ เดา นะครับผิดพลาดก็ประทานอภัย ด้วยเพราะว่าผมก็ไม่ใช่เป็นคน ถนัดใน เรื่องของ ภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ
And what we have for you tonight is live Champions League group stage match day one action.
โอเค
It's Milan taking on Chelsea.
นะครับ เริ่มการแข่งขัน ก็มีการ
Well, thanks, Derek. This is such an important game.
ถ่ายรูปนะ ครับถ่ายรูปนะ
Both sides will be desperate to start this group well.
ครับ
Let's hope we see some great football today.
เดี๋ยวเราลองไล่ไปตาม step ของมันนะครับผมจะไม่กด skip ข้ามนะครับเผื่อบางคน ไม่เคยเห็นนะครับสำหรับบางคนเคยเห็นแล้วก็ ต้องขอประทานอภัยด้วยนะครับนี่นะครับ เราเป็นทีมมาเยือนนะครับ เราเชลซีนี่สวมในชุดออกทีมสีขาวๆฟ้าๆอ่อนๆนะครับ นี่ใครก็ไม่รู้นะครับเพราะว่าผมก็ ไม่มีความรู้เรื่องฟุตบอลนะครับฟุตบอลเล่นก็เล่นไม่เก่งนะครับก็เอามาฝึกกันดู เป็นการสัมผัสมือนะครับ โอเค
This is the Milan starting 11.
เป็น
Davide Calabria plays with Theo Hernandez in the wide defensive areas, and leading the line today, Olivier Giroud.
มิลานนะ ครับ ก็ เป็นการแนะนำ ผู้เล่นนะครับของมิลานนะครับทั้งตัวจริงตัวสำรอง นะครับ แล้วก็แผนการเล่นนะครับเป็น4-3-3 นะครับ 4-3-3 นะครับโอเค ก็ถ่ายรูปกันสักนิดนึงนะครับนะมิลานนะครับทีมมิลานเขาก็ถ่ายรูปของเขานะครับ ก็ ต่อไปเป็นทีมของเราครับทีมเชลซีนะครับ ถ่ายรูปบ้างถ่ายรูปบ้างครับนี่ทีมเราทำไมคนดำเยอะจัง
And a look at the Chelsea starting 11.
โอเค แล้วครับก็ ในส่วนของทีมเชลซี ก็มีผู้เล่น
Yeah, the same formation and the same sort of game plan.
นะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับไม่รู้ใครเป็นใครก็ดูเองนะ
So this will all be about which individuals can get the better of their opponent.
ครับ ก็แผน เหมือนกันครับก็คือเล่นแผน
This will be a tough battle.
4-3-3 นะครับ หรือ 3-3-4 ก็ได้ครับแต่ส่วนใหญ่ก็น่าจะเป็น 4-3-3 นะครับ ตอนนี้ ผู้เล่นลงสู่สนามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ โอเค เราอาจจะต้อง ตั้งค่าในส่วนของปุ่มกดอีกสักนิดนึงนะครับ ตั้งค่าปุ่มกดนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวผมขอ stop แป๊บนึงแล้วก็เข้าไปในหมวด controller นะครับ อันนี้น่าจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวนี้ อันนี้น่าจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ low ตัวนี้นะครับเป็นอันนี้แล้วก็ short header โอเคแล้วก็ อันนี้ contact slide อันนี้เปลี่ยนเป็นตัวนี้โอเคครับ แล้วก็ custom เย่ โอเค แล้วครับ เริ่มการแข่งขันนะครับ เ ราเป็นฝ่ายเปิดบอลนะครับ
It's the opening match day. Champions League group stage, match day one, underway.
โอเค ตอนนี้ โอ้โหโดนสไลด์นิดนึงไม่เป็นไรครับ
N'Golo Kanté.
ตอนนี้กำลังหาช่องว่างอยู่ครับส่งบอลให้เพื่อนไปทางปีกขวา
Reece James. Enzo Fernandez.
ตอนนี้ ทางเราส่งบอลมาโซนของโซนพักโซนกลางครับ ไหลบอลไปครับ
And Havertz.
หลุดไหมไม่หลุดโอ้โห
Determined defending.
โดนแย่งบอลไม่ได้ครับ
Plenty of options. Giroud.
โอ้โหจังหวะนี้ครับ
Well, just the tackle that was needed. Well, match day one in the UEFA Champions League, always exhilarating.
โอเค เดี๋ยวผมขอดูอีกนิดนึงเหมือนผม ดู การตั้งค่าอีกหน่อยนึงเดี๋ยวนะ อ๋อตัวนี้ครับ ต้องเป็นตัวนี้ โอเค ต่อครับต่อ
And as we look at the group, Stuart, what might we see in this section?
Well, in my view, Chelsea look to have the best squad.
ได้ลูก ทุ่ม
They also have a couple of brilliant players who can turn any game.
เปิด บอลมาตรงกลางนะ ครับ
That said, I like the look of Milan this season.
ต่อบอลไปทางขวา ครับตอนนี้
They seem to have a good balance to their team. This will certainly be an interesting group, no doubt about that.
ส่งบอลให้ปีกขวาครับลากขึ้นไปกระชากขึ้นไปโอ้โหดึงบอลกลับ มาหนึ่ง
Could play it in.
ส่งบอลต่อให้เพื่อนโอ้โหโดน จังหวะนี้ โอ้โห
He'll be breathing a sigh of relief.
นะครับ
Ball one.
บอลป้วนเปี้ยนไปอยู่หน้าประตู
Theo Hernandez.
ไม่รู้กดตรงไหนครับ
Giroud. Oh, great vision.
ตอนนี้หลุดมาครับฝั่งมิลานนะครับมิลานหลุดมา โอ้โหเวนเปิดยิงเข้าไปโอ้โห
So deflection, and they can get ready for the corner kick routine.
บอล ออกข้าง ไปนะครับ อ๋อฉลับผู้เล่นของเรานะครับ มิลานได้เป็นฝ่ายเตะมุมนะครับ corner กัดบอลไปจังหวะนี้ยังไง
It's a short one. Tomori. Tonali with it.
โอ้ โหเต็มๆครับมิ
And he takes on the shot.
ลาน นะครับโอ้โหได้
And he read it really well.
ลูก
Fine save.
อ๋อ ยิงหน้า กรอบเขตโทษนะครับโอเค เตะมุมอีกรอบนึงครับ กระชากเข้าไปกระชากเข้าไปครับจังหวะนี้โอ้โหสกัด โก้โก้โอเค มองเพื่อนครับ ต่อบอลไปทางด้านขวาครับตอนนี้ด้านขวารู้สึกว่า โดนตัดแย่งบอลมาอีก โอ้โห โอ้สู้เซฟอีกแล้วครับ ใจเย็นพวกมองเพื่อนน้อยสาดขึ้นไปด้านหน้าครับเตะบอลโด่งยาวขึ้นไปครับ
Experience forward is a must for any side, and Olivier Giroud has bags of experience. Stuart, what do you expect to see from him today?
มิลานเป็นลูกของมิลานหลุดขึ้นมาครับ อีกแล้วครับหลุดมาอีกแล้วครับจะโดนกี่ประตูเราเสียไปโอ้โหจังหวะนี้ครับ โอ้โหผมไปกดสไลด์นะครับเลยทำให้ เกิดการฟาวล์ขึ้นนะครับเกิดการฟาวล์ขึ้นโอ้โหโดยไม่เหลืองครับเรียบร้อยครับ ที่จริงผมก็เล่นบอลนะครับเนี่ยโอ้โหแต่ก็โอ้โห กลายเป็น ลูกโทษเลยครับเพราะว่าอยู่ในกรอบเขตโทษครับ โอ้โหเรียบร้อยครับมิลานนะครับนำเชลซีไป1-0นะครับ ในนาทีที่22นะครับโอ้โห ดีใจครับเตะธงเลยครับโอ้โหนะครับ โอ้ โหภาพเพย์ครั้งครับโอ้โห โล่งๆเลยครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราขอดูหน่อยซิ มันโหมดอะไรมันยากจังผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งด้วย ไหนวะ <laughs> แม่งน่าจะ อันนั้นหรือเปล่า น่าจะแบบ hard ไหม ไม่เป็นไร hard ก็ hard สิมา แพ้ก็แพ้ไปโอเค นะครับตอนนี้ มิลานนำเชลซีไป1-0นะครับ เพื่อนเรียกบอลนะครับ เราลองขึ้นมาทางปีก โอ้โหโดนตัดบอลไปได้ครับ ว่าไงว่าไงครับหน้าเกตประตูอีกแล้วหน้าประตูอีกแล้ว นำหน้าป่ะ นำหน้าครับน่าจะเป็นนำหน้าจังหวะนี้นะครับ ลูกสาวประตูเปิดบอลขึ้นมานะครับ โอ้ย ผิดจังหวะไปนิดนึง เปิดบอลมาทางด้านซ้ายนะครับจังหวะนี้เพื่อนโอ้โหโดนสกัดบอลไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้เพื่อนบอกมึงทำอะไรมึงทำอะไรเนี่ยเพื่อน
In the wide areas. It's been an excellent performance from them so far.
หลุดอีกแล้ว
Is it going to be?
โอ้ โหจังหวะนี้ผมไป
Oh, it's a penalty! Just what they wanted to avoid, given the scoreline.
กดสไลด์นะครับ นี่มัน
And to add insult to injury, it's a booking, Stuart.
เราเสียลูกโทษอีก แล้วครับโอ้ โห ลูกที่ 2นะครับ
Well, I agree with the penalty. I'm not quite so sure about the yellow card, though.
And a chance for 2-0. A goal!
โอ้ เรียบร้อยครับ
Calmly taken spot kick.
2-0นะครับมิลานนำเชลซีนะครับในนาทีที่32นะครับ
Well, here it is again. The keeper tries to read the penalty, but in the end, he just makes no effort whatsoever.
ดูภาพ replay อีกครั้ง นี่
That's a strange decision.
ผู้รักษาประตูเดาทางถูกครับแต่ก็ได้แต่ยืนมองนะครับ ต่อไป ครับ
So back underway with the lead standing at 2-0.
นี่เชล ซีนะครับ โดนนำไปแล้วครับ 2-0 นะครับจุดโทษล้วนๆ
Enzo Fernandez.
นี่อันเริ่มอันตรายนะครับเพราะว่าด้านหลังแบ็คหลังแล้วนี่
Now with James.
โดนใบเหลืองไป2คนแล้วครับ
Conte. Chalobah. Gallagher. Here's Chilwell.
เปิดบอลให้เพื่อนครับยาวไปครับ
Sterling. And Kai Havertz.
จังหวะนี้โอ้โหนะครับบอลเฉียด เสา 2ไป
Not to be, and still chasing this game.
นะครับ
Well, that was the chance to get back into this.
จังหวะนี้ครับ ดูภาพรีเพย์โอ้โห
As it is, they're going to struggle now.
บอลเฉียดเสา2ไปนิดเดียวครับ นะตอนนี้ทางโค้ชก็ ให้ตั้งใจกันหน่อยครับโอเค
Giroud.
โอ้โหหลุดอีกแล้วครับจังหวะนี้หลุดอีกแล้วโอ้โหผมโดนอีก แล้ว
Oh, denied by the post.
โอ้โหครับโชคยังช่วยครับ
Well, they've survived the attack.
สวนกลับเร็วไหมเรา
Well, I have to say, I thought that must be going in.
สวนกลับ เร็วครับหลุดเหมือนกันโอ้โหทีนี้เรา
It was such a good effort.
จังหวะเราหลุดเหมือนกันครับ
Yes, so near indeed, but now they've got to concentrate on keeping their defensive shape.
สวนกลับเร็วครับลูก นี้ โอ้ โหผู้รักษาประตูครับ เซฟ
Oh, good work by the keeper.
ออกไปได้ครับ ตอนนี้โค้ชเริ่มอยู่ไม่นิ่งแล้วครับ เปิดบอลมา ครับ
Played over.
โดนตัดบอลอีกแล้วครับ
Well, nicely cut out. Now what can they do with the ball? And he's broken free.
โอ้โหก็ชากมันอย่างนี้ไม่ไหวครับ
Wonderful chance. Well, goodness me.
โอ้โห มันเข้าบอลยังไงวะเนี่ย
Into the goalkeeper's grateful grasp.
ผมก็แค่รู้เบื้องต้นเล็กๆน้อยๆโอเคครับ หมดเวลา
And there we have it. The first half comes to an end here at the San Siro.
ครึ่งแรกนะครับของการ แข่งขันนะครับสำหรับทีมมิลานพบกับเชลซีนะครับ
Olivier Giroud.
ก็มีการแนะนำนะครับก็เป็น replay ทั่วไปนะครับ อันนี้ก็ เป็นแมตช์ของในสายของเรานะครับที่ ยิงกันประมาณนี้นะครับเราโดนไป2เม็ดนะครับ ก็ต่อเลยนะครับ เพื่อไม่ให้ เป็นการเสีย
And so the second half of this Champions League group stage match day one contest commences.
เวลานะครับ เปิดบอลโด่งขึ้นมาครับมิลานจังหวะนี้ครับ
On a pass that lacks quality.
เขาตัดบอลไปได้ครับ มองเพื่อนนะครับ
Sterling. Havertz. Conor Gallagher.
เพื่อนไปแล้วโอ้โหจังหวะนี้หลุดแล้วครับ
Sterling, such a difficult...
โอ้โหลูกนี้ครับ
And it's in! This game very much back on as a contest.
นาทีที่49นะครับทีมเชลซีนะครับ สามารถตีไข่แตกได้นะครับ ดู ภาพรีเพย์สักหน่อยครับ
Well, here it is again, and they've taken their goal well, but the defending was non-existent.
จังหวะนี้ เต็มข้อนะ
That should never happen.
ครับ นี่นะครับมุมบอลเสียบไปทางเสาสองนะครับ เรียบร้อยโอ้โหนะครับโค้ชของเรา มีเฮเลยครับ โอ เคทีนี้ครับ
The ball is moving again.
บอลเริ่มสูสีแล้ว
Anyone's guess how this is going to finish. 2-1 currently.
ตั้งใจหน่อยครับตั้งใจกันหน่อย
Sandro Tonali. Rade Krunic. And Milan looking dangerous. Might it be Olivier Giroud?
โหเต็มๆครับ
And the keeper had the better of it.
มันเข้าบอลตัว ไหนวะเนี่ย
Well, the short corner routine. Very quick thinking there.
โอเค
Well, a set piece coming up for Milan, and maybe an opportunity for them to increase their advantage.
ครับสกัด บอลไปก่อนนะตั้ง ลำกันใหม่นะครับ เป็นลูกเตะมุมของมิลานนะครับเปิดบอลโด่งขึ้นมา
So the corner played into the box.
หน้าประตูครับ สกัดออกได้ไหมโอเคเราทุ่ม ออกไปมงออกไปก่อนนะครับ
Cleared away comprehensively.
ตอนนี้มิลานนะครับเป็นฝ่ายได้ลูกทุ่มนะ ครับ
Could play it in. And making the run to the inside.
อุ๊ย
Leao.
โอ้โห จังหวะนี้ครับ
And not cleared away properly.
โอ้ ย
And off the post. And pushed onto the woodwork. Really a very poor ball.
โอ้ยมันไม่วิ่งนะครับกองหน้าเราไม่วิ่ง
Rade Krunic.
สกัดบอลไป โอเคครับตอนนี้ตัดบอลไม่ได้แล้วครับมองเพื่อนเปิดบอลโด่งขึ้นมาครับทาง ด้านปีกขวา
Well, we're into the final half hour.
โอ้เชลซีก็เพื่อนเราไม่วิ่งนะครับ
Giroud. Oh, what's he gone and done?
หลุดอีกแล้วหลุดอีก แล้ว
Leao. Hernandez. Shot attempted, and the keeper more than equal to it.
โอ้โห โอ้นะครับปัด ออกไปได้ครับโอ้โหลูกนี้ แต่ผมต้องไปดูว่ามันเข้าบอลยังไงนะครับ
And a substitution in the offing.
ปกติสมัยก่อนมันเล่นเพย์เนี่ยมันกดกากบาทแช่มันก็วิ่งเข้าบอลได้
Delivering it.
ครับ
Cut away completely.
โอ้โหจังหวะนี้ครับบอล เล่เต็มๆ
Excellent block by Thiago Silva.
ขา โอ้ย
That's a routine take.
โอ้โหครับนิ่งก่อนเลยโกครับดึงเกมไว้ก่อนเลยครับจังหวะนี้ดึงไว้ก่อน นะครับให้ผู้เล่นได้กระจายตัวหน่อยครับเพราะว่าไปกองอยู่ที่เดียวกันหมดเลยครับ
Thiago Silva.
โดนไล่บอลมั่งหลังนะครับ
Chalobah.
ตอนนี้โอ้โหมิ ลาน
This is Thiago Silva.
ไล่บี้เรามากนะครับ
Reece James.
เปิดบอลขึ้นไปครับลูกนี้
Promising looking ball. That's all they can conjure for now.
โอ้โห สกัดบอลออกไป ตัดบอลไปได้ครับมิลานตัดบอลไปได้
Just 20 minutes remaining now. Bennacer. And the pass was just that little bit off.
เรียบร้อย ออกครับเป็นบอล
Nearly found its target.
มิลานเปลี่ยน ตัวนะครับ
Substitution then. Let's see how it affects the match. That is how to apply the pressure.
เปิดบอลมาตรงกลางครับ มองเพื่อนนะครับ
James.
จังหวะนี้สวยครับ
Conte has it. Now Chelsea in a position of menace.
ลากเข้ามาครับ ลากเข้ามาครับ เปิดบอลให้เพื่อน
He takes aim. A body in the way.
โอ้ ยบอลวิ่งอยู่หน้าประตู
Well, let's see what they have in store for them on the break.
ครับไล่บี้
Davide Calabria. Back to Rebic.
เปิดไหลบอลมาหน้าประตูโอ้โหครับจังหวะนี้โก
Surely! Oh, good work to deny the opportunity.
super save ไปแล้วครับ
If they can score again from this corner, it probably would be the end of the story.
เปิดบอลมาหน้าประตูครับจังหวะนี้
Relatively straightforward to mop up defensively.
สกัดบอลออกไปครับ โดนบังบอลครับโอ้โหเราโดนบัง
Rebic.
ผมจะโดนไปกี่ประตูครับจังหวะนี้ดูที่เอ้า
Will he play it in?
ไม่เข้าหรอพวก
Giroud.
หลุดมาแล้วครับโอ้โหจังหวะนี้ครับ
Wonderful chance. Oh, incredible save, and he snuffed out any sign of danger.
ไปเลยครับ
Racing forward, trying to catch them out.
โต้กลับเร็ว ทันทีครับ เพื่อนขอบอลแล้วจังหวะนี้ครับเพื่อนขอบอลแล้ว
The onus is on Chelsea to be positive with time running out.
เปิด บอลขึ้นมาครับโอ้โห
Now to the front post.
เบา ไปครับ
Oh, but claimed by the goalkeeper.
เพื่อนบอกมึงเปิดที่อะไร
Bennacer. A chance maybe from the wide position.
มิลาน โต้กลับไป เหมือนกันครับผม เปิดบอลเข้ามาหน้าประตูโอ้โหจังหวะนี้
Giroud.
อุ้ย
This could be it!
โอ้โห
Well, it ended up being, quite frankly, easy for the keeper.
ครับโก super save อีกแล้ว
Well, he should be hitting the back of the net.
มันเข้าบอลตัวไหน วะ
That's a poor effort.
Havertz.
โอ
Really good challenge.
้ โดนตัดบอลหมดเลยครับปีกหน้ากอง หน้าแทบไปทำอะไรไม่ได้เลย
The referee has decided that 2 additional minutes are in order.
ครับ บังบอลไปครับ ว่าไงว่าไงว่าไง
Teammates in the middle.
โอ้โห จังหวะนี้ ครับ
Oh, it's in!
เราสกัดบอลไม่
And that might be the goal that clinches it for them.
ขาดครับวิ่งไป 2 ตัวนะครับไม่ สามารถแย่งบอล ของมิลานได้นะครับโอ้โห
No looking back now, surely.
นาทีที่90นะครับนาทีสุดท้ายเลยนะครับโอ้โหสุดยอดสุดยอด โอ้โห
The end of this particular story, and for whatever reason, it didn't go to plan for Chelsea.
หมดเวลาการแข่งขัน ครับระหว่าง มิลานกับทีม เชลซีนะครับก็
It's a poor start to their Champions League season.
เรียบร้อย ไปนะครับเป็น 3 ประตู ต่อ 1นะ ครับก็โอเคครับผมเล่น
Yeah, they'll be disappointed. It's an uphill battle if you don't get anything from your opening game.
หัดเล่นอยู่ ก็ดันได้ประมาณนี้ผม ก็โอเคแล้วครับ
It really comes down to how they bounce back now.
โอเคครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้ นะครับเดี๋ยวผมขอ
Vital to see a better performance next time out.
ไปศึกษาเกี่ยวเรื่องการ
Well, he often cuts the figure of a thinking person's footballer.
เข้า บอลนะครับ การเข้าบอลยังไงการ
And Stuart, he's thought his way throughout this match.
เบียดบอลยัง ไงอะไรอย่างนี้นะครับ เพราะว่าผม ก็ ไม่ค่อยมีความรู้นะ ครับ
Well, that was a great performance.
เกี่ยวกับเรื่อง
His understanding of how to find space was brilliant today.
เกม ฟุตบอล
And, of course, he scored two really good goals.
สัก เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นคนไม่ค่อยชอบนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับ เข้ามากดติดตามนะครับ คลิปนี้แอดมิน Play66 ก็ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
It's the opening match day. Champions.